พี่น้อง บูสุคนนะครับ
มื้อนี้เฮาพากันมาเฮ็ดหยังนี่ เก็บของเก่าติ เรียกมื้อนี้ครับแงะโฟมออกจากข้อสะพาน เออ อิหยังวะ
โอ้ย
นี่พาพี่พาน้องมางัดทางงัดด้วยครับ แงะโฟมครับแงะโฟม โอ้ยไก่เจ้าหนีมันอันเด้อันเด้เนี่ย
ลูกพี่ อันไหนแม่แดงไปซ้าย
ใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยว เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวลงไปเงาอีกขึ้นไม่ยาก
งานแต่ละมื้อโอ้
กันอยู่นี่
เสี่ยงตายเด้อพี่น้องเด้อสากเสี่ยงตายว่าใจสแตนอินเด้นี่ แม่มันนี่งานให้กูเฮ็ด ไปข้ามไปเด้อเด้อ โอ้วันนี้ เบิ่งความลำบากครับผมความลำบาก จังจัง วันนี้ความลำบากนี่แหละงานเกาหลีครับพี่น้อง เบิ่ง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 คนเราเปลี่ยนไปเลยเครื่องสะพานนะครับ เบิ่ง ลำบากวันไหนจะได้เงินเพิ่น หายากใส่มือเดียวกับเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> วันนี้สิลงยังไงพี่น้องเบิ่งเบิ่งเด้อวันนี้เด้อ เบิ่งเด้อความสูงเด้อพี่น้องเด้อ มันไปแล้วกันโอ้ยยาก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  โอ้ยผมบ่เฮ็ดดอก
โอ้ยหลอดแล้ว
เอาลงมาไอ้ลงมาอัน เพิ่นให้เอาให้และละ ลงมาซะ
บอบอบอ
ให้เล่นน้ำโยให้เล่นน้ำโย
รถคันหนึ่งขอรถคันหนึ่ง
ลงมาลงมา
รถคันหนึ่ง
รถคันหนึ่งน้ำมันเต็มถัง
มันเต็มถัง
โอเคโอเคลงมาซะเพิ่นให้อภัยแล้ว
เฮ้ยมามาหลังบ่
อ่า ระวังระวังเด้ออย่าป่าดิน อ่า นี่ละพี่น้องงานเกาหลี เฮ็ดกันจังซี่ละ
เจ้าถ่ายเจ้าถ่าย
สี่ปีสิบเดือนแล้ววะ
โอ้ยสั่นดี
เจ้าถ่ายไว้ได้ไงหลังมาพอดีเนาะพอดีแล้ว
เออ ก็เป็นช็อตเด็ดเลยนะคะ
รถคันหนึ่งน้ำมันเต็มถัง
เออ อ่าลงมาลงมาเพิ่นให้อภัยแล้วละ
หมอลำควันหนึ่ง
ไอ้เราว่าสี่ปีสิบเดือนก็ได้งานแนวนี้แล้ววะ มือมือก็ได้แค่นี้แล้วพี่น้องเอ้ย สิตัวนายจ้างอยู่ดอก ขึ้นไปหาแง่ห้างนกก็ลงมา นี่พาพี่น้องมาซื้อของเก่าด้วยพี่น้องเฮ็ดงาน ว่าแม่นรับซื้อของเก่า ไอ้ได้หลายว่าของเก่า เอ้อ ได้หลายอยู่บ่ เอิ้นไอ้เราหาได้หลายว่าซั่นมื้อนี้ ค่าแรงบ่ก็ได้ ไอ้ไปไสกินข้าวบ่เที่ยงแล้วบ่